สรุป live stream Gravity EP ที่ 8 กันแล้วนะครับผมโดยที่สัปดาห์นี้นะครับเราจะได้รู้ว่ากิจกรรมในเกมช่วง Open Beta มันมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็แนวทางเกมตอนเปิดจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมส่งแจ้งแบนคนแจมได้ไหมระบบในเกมมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า บริการเติมเงินออนไลน์เทพ true.com นะครับมีทุกบัตรทุกเกมให้บริการนะไม่ว่าจะเป็นมือถือไม่ว่าจะเป็นเกม PC นะครับ3นาทีก็เติมเสร็จแล้วนะฮะที่สำคัญถูกกว่าเติมเองด้วยนะครับผมสนใจกดได้ที่ลิงก์ปักหมุดได้เลยจ้าก่อนอื่นเดี๋ยวเริ่มที่วันเปิดเซิร์ฟเวอร์ก่อนเลยนะฮะหลายๆคนน่าจะทราบแล้วนะครับก็คือวันที่ 28 พฤษภาคมนะครับหรือวันพฤหัสที่จะถึงนี้นั่นเองนะฮะโดยที่เขายังไม่ได้บอกเวลาเปิดนะครับผมและมันจะเป็น live stream คุยกันล่างพร EP ที่ 9 นะครับผมซึ่งผมจะได้ไปออก live stream ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับผมยังไงคนที่กำลังเก็บเลเวลอยู่นะครับก็เปิดมาทักทายกันได้นะครับผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมมีเซอร์ไพรส์ให้คนดูแน่นอนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์นะครับผมต่อมาคำถามที่ 2 ที่หลายๆคนยังคงสนใจอยู่นะครับก็คือเรื่องของการโอนย้ายข้อมูลเซิร์ฟเก่านะครับสัปดาห์นี้ก็ไม่มีการพูดถึงเช่นเคยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเซิร์ฟจะเปิดแล้วเดี๋ยวเปิดไปได้สักพักหนึ่งคงมีการพูดถึงนะครับเปิดด้วยหัวข้อกิจกรรมช่วง Open Beta กันเลยดีกว่านะครับโดยที่สัปดาห์นี้นะครับผมทีมงานเขาได้ออกมาเปิดเผยกิจกรรมที่จะมีในช่วงเกมเปิดนะครับผมกิจกรรมแรกนะครับก็คือ costume แมลงโดนะครับผมไอ้เจ้า costume แมลงโดเนี่ยมีตั้งแต่ close beta แล้วนะก็คือการเอามะละกอนะครับ15 ลูกนะซึ่งเป็นของ cast นะครับไปแลกที่เมืองแมลงโดนะครับพอไปแลกแล้วเนี่ยเขาจะสุ่ม costume ให้เรามาอันหนึ่งนะครับผมซึ่งเจ้าพวก costume เหล่านี้นะครับก็มีทั้งสวยและไม่สวยแล้วแต่คนชอบอะไรแบบนี้นะซึ่งถ้าใครไม่ชอบเราสามารถนำเจ้า costume เนี้ยไปย่อยกับ NPC ได้นะครับแล้วเราจะได้ออกมาเป็นหิน op ครับโดยที่หิน op นี้สามารถนำไป op costume ได้นะครับซึ่งก็จะเพิ่มความสามารถอะไรต่างๆขึ้นมานิดหน่อยนะครับก็มีหลายอันอยู่นะที่มันเพิ่มนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูที่หน้าเว็บไซต์ Gravity ก็ได้นะครับน่าจะเห็นชัดกว่านี้นะครับโดยที่ costume เซตที่สุ่มในเมืองแมลงโดนี้นะครับก็จะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยนะแต่ว่าเขาไม่ได้บอกเป็นระยะเวลาครับว่าเปลี่ยนเมื่อไหร่นะยังไงต้องรอดูกระแสคนเล่นอีกทีหนึ่งนะครับต่อมาด้วยไข่สุ่มประจำเดือนนะครับผมนะเปิดมาก็มีไข่สุ่มเลยนะครับผมในนี้นะครับจะมีของ rare อยู่ทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันนะไม่ใช่ว่าทั้งไข่มีแค่ 3 ชิ้นนะอันนี้คือของ rare นะจริงๆแล้วในไข่น่าจะมีพวกใบคงใบคูณใบ AB อะไรอย่างนี้อีกนะเดี๋ยวยังไงรอ confirm ข้อมูลจากทางเว็บไซต์อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งทั้ง 3 ชิ้นนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย costume 2 ชิ้นนะครับซึ่งก็คือหมวกหูนะครับที่เป็นหูเหมือนหูน้องจิ้งจอกอะไรประมาณนี้นะครับอันนึงแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นปีกที่เหมือนปีกผีเสื้อนะเรียกได้ว่าอันนี้สวยเลยทีเดียวนะอันนี้ผมชอบมากเลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือเจ้าหมวกเสือนะครับหมวกเสือเอ็ดการ์ที่หลายๆคนเรียกกันอันนี้เป็นของสวมใส่นะครับซึ่งเจ้าหมวกเสือใบนี้เนี่ยเป็นหมวกที่นิยมมากๆในคลาส3นะครับอธิบายสั้นๆแล้วกันนะครับหมวกนี้เวลาคุณตีปกติเท่านั้นนะครับผมคุณจะมีโอกาสแปลงร่างเป็นเอ็ดการ์เป็นบอสเอ็ดการ์แป๊บหนึ่งนะครับประมาณสัก 2-3 วินาทีนะผมจำเวลาเป๊ะๆไม่ได้นะโดยที่ 2-3 วินาทีนี้นะครับคุณจะตีแรงขึ้นครับเวลาคุณแปลงร่างเป็นเอ็ดการ์เนี่ยคุณจะตีแรงขึ้นซึ่งถ้ายิ่งคุณเอาหมวกใบนี้ไปตีบวกนะครับอัตราการแปลงร่างเป็นเอ็ดการ์เนี่ยก็จะยิ่งสูงขึ้นตามอัตราการบวกนะฮะซึ่งเป็นหมวกที่สายตีปกติเนี่ยนิยมใช้ในการล่าบอสมากเลยไม่ว่าจะเป็น Ranger กิโยตินอะไรแบบนี้นะพอใส่แล้วตีรัวๆไปเนี่ยแปลงร่างเป็นเอ็ดการ์มันจะตีแรงขึ้นไปโบนัสนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นหมวกที่ยอดนิยมในคลาส3เลยซึ่งก็จะอยู่ในไข่สุ่มใบนี้ด้วยนั่นเองนะใครอยากได้อยากตามก็ จัดไปเลยนะครับผมต่อกันด้วยกิจกรรมเติมเงินครั้งแรกนะครับ First Refill นะฮะมีอยู่ 2 อันด้วยกันนะครับผมอันแรกก็คือเติมเงินด้วยบัตร 500 บาทเท่านั้นนะครับผมบัตรต้องราคาเป๊ะนะฮะนี่ทีมงานย้ำมาเลยนะครับผม 500 บาทนะฮะแล้วคุณจะได้เซ็ตยาปั๊มต่างๆ ยาปั๊มทั้งหลายเนี่ยน่าจะแลกเปลี่ยนกันไม่ได้เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยของ cash ประเภทนี้ประเภทอาหารหรือใบ buff อะไรอย่างเงี้ยจะต้องเป็นกล่องเท่านั้นนะครับถึงจะเดียวกันได้ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยไม่มีอะไรเป็นกล่องเลยนอกเสียจากเจ้า Seek Supply นี่นะครับโดยเจ้า Seek Supply เนี่ยในเว็บไซต์ก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่ามันก็คือไว้ 100 ขวดแล้วก็ Blue 50 ขวดอยู่ในกล่องนี้ ซึ่งจะได้คนละ 2 กล่องนะครับไม่แน่ใจว่าตัวนี้เดลได้ไหมเพราะว่าเขาไม่ได้เขียนบอกนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็น White กับ Blue ที่เราจะได้มาฟรีๆเลยถ้าเกิดว่าเติม 500 บาทนะครับผมเป็นเติมเงินครั้งแรกนะฮะและอย่างที่2นะครับก็คือหมวกปีโกนะครับผมที่หลายๆคนเรียกกันหมวกสั้นๆว่าปีโกนั่นแหละครับจริงๆมันคือปีโกปีโก hairband นะเมื่อเติมเงินครบ 1,000 บาทนะครับผมต้องเป็น 1,000 บาทเท่านั้นนะเพราะมันเป็น first refill นะครับผมต้องเป็นบัตร 1,000 บาทเท่านั้นอันนี้ทีมงานเขาย้ำมาเยอะเหลือเกินนะครับผมก็อย่าเติมผิดกันละกันนะพอเติมแล้วเนี่ยก็จะได้หมวกปีโกปีโก hairband เนี่ยฟรีเลยครับซึ่งมันคือเป็นของ cash ที่เคยขายในผู้ให้บริการเก่าอยู่ 400 บาทนะอันนี้เอามาแถมให้กันฟรีๆเลยนะครับผมหมวกใบนี้พอใส่แล้วคุณจะเดินเร็วขึ้นตีเร็วขึ้นไล่เวทเร็วขึ้นนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นหมวกที่ถามว่าดีไหมก็ใช้ได้อยู่ใน patch คลาส3เนี่ยมันมีหมวกที่ดีกว่านี้อีกเยอะแหละแต่ว่าอันนี้คือมันได้ฟรีนะครับผมไอยาเมื่อกี้ก็ได้ฟรีนะอันนี้ก็ได้ฟรีมันคือของแถมเมื่อเติมเงินเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นถือว่าได้มาก็โอเคดีนะช่วยให้คุณเดินเร็วขึ้นนะครับยิ่งถ้าคุณขี่สัตว์ด้วยนะครับก็จะเดินเร็วขึ้นเป็น2เท่าเลยครับส่วนหมวกใบนี้เนี่ยเขาเขียนว่าโยนทิ้งไม่ได้ตั้งร้านไม่ได้นะแต่ไม่ได้เขียนว่า trade กันได้ไหมเพราะฉะนั้นเราจึงไม่แน่ใจว่ามันจะดีลกันได้ไหมนะยังไงเดี๋ยวต้องรอดูทีมงานประกาศ Official ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับผมและไอ้เจ้ากิจกรรม First Refill นี้นะผมไม่แน่ใจนะเพราะมันคือการเติมเงินครั้งแรกผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราเติม 1,000 แล้วได้หมวกปิโกแล้วเราเติมอีก 500เนี่ยเราจะได้เซ็ตยาไหมหรือว่าถ้าเราเติมปิโก1,000แล้วเราจะไม่ได้เซ็ตยาหรือว่าถ้าเติมเซ็ตยา500แล้วจะไม่ได้ปิโกอันนี้ผมไม่ชัวร์เพราะว่ามันคือเติมเงินครั้งแรกไงฮะมันไม่ได้เขียนว่าเติมเงิน1,000ครั้งแรกเติมเงิน500ครั้งแรกถ้าอย่างเงี้ยถือว่าได้2อย่างแต่ว่าอันนี้คือเขาเขียนว่าเติมเงินครั้งแรกเฉยๆผมก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วเราจะต้องเติม 1,500 เพื่อเอา2อย่างหรือว่า1,000เดียวเพื่อเอาอย่างหนึ่งหรือ500เพื่อเอาอย่างหนึ่งนะอันนี้เดี๋ยวรอทีมงานเขาประกาศ Official ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจะต้องเติมภายในวันที่ 25 ถึง 27 พฤษภานะครับก็คือ 3 วันก่อนเซิร์ฟเปิดนะครับเท่านั้นนะครับเพื่อที่เซิร์ฟเปิดแล้วคุณจะได้เอาไปใช้ได้เลยนะอันนี้ก็ถือว่าด่วนพอสมควรนะเดี๋ยวระบบเติมเงินเขาบอกว่าจะเปิดให้เติมได้วันที่ 25 นะครับและอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่พีคมากๆเลยนะก็คือกิจกรรมเติมเงินสะสมนะครับผมโดยที่กิจกรรมนี้มีอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกนะครับถ้าคุณเติมเงินสะสมครบ 5,000 บาทนะครับคุณจะได้รับหมวก costume นะครับย้ำอีกทีว่า costume นะครับผมแองทองนะครับไม่รู้ว่ากระดิกได้ไหมนะอันนี้ทีมงานเขายังไม่ได้ official ออกมานะครับไม่รู้ว่ากระดิกได้ไหมเพราะว่าเราเห็นกันแต่เป็นภาพนิ่งนะครับซึ่งอันนี้เป็น costume ไม่เพิ่มความสามารถพิเศษอะไรนะครับแต่ว่ามันจะมี buff อยู่เขาจะบอกว่าเพิ่ม buff EXP 1% นะครับผมเพิ่ม buff EXP คุณ 1% ซึ่งถือว่าไม่เยอะและบวกกับว่าเป็น costume ด้วยนะครับผมและอีกหนึ่งอันนะครับก็คือเติมเงินสะสมครบ 10,000 บาทนะครับผมคุณจะได้รับ costume ปีกทองครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าเป็น costume ที่หลายๆคนอยากได้มากๆเลยตอนผู้ให้บริการเก่านะเพราะว่ามันสวยนะครับอันนี้คือเติมครบ 10,000 คุณได้เลยครับแล้วก็จะมีความสามารถพิเศษก็คือบวก EXP ให้คุณอีก 2% นะครับเมื่อสวมใส่โดยที่ buff ของทั้ง costume หมวกและ costume ปีกนี้จะหมดในวันที่ 31 สิงหาคมนะครับก็ถือว่าประมาณ 2 เดือนก็ถือว่านานใช้ได้นะกับการเพิ่ม EXP 3% นะครับหลังจากนั้นน่ะผลของ EXP จะหมดไปแต่ว่าตัว costume ยังอยู่นะครับโดยที่ 10,000 นี้นะครับมันอาจจะฟังดูแพงซึ่งมันก็แพงจริงนะฮะแล้วต้องเติมภายในวันที่ 25 ถึง 27 ด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเรามองดีๆแล้วเนี่ยคือไอ้ 10,000 บาทเนี่ยที่คุณเติมเข้าไปเนี่ยนะครับมันเป็น cash ให้คุณไปใช้งานในเกมได้ครับอีก 100,000 cash นะคือมันจะแถมให้คุณครับแถม costume ปีกแถม costume หมวกแล้วรวมถึงว่าไอ้พันกับไอ้500เมื่อกี้นี้ด้วยนะฮะคือไม่รู้แล้วมันจะได้2อันเลยหรือเปล่าแต่ว่าไอ้พันกับไอ้500เมื่อกี้ก็เป็นของแถมเหมือนกันเพราะฉะนั้น cash ทั้งหมดในเกมเนี่ยคุณยังสามารถนำไปใช้ต่อได้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสมมติคุณเติมเกมเดือนละพันเนี่ยผมก็อยากให้คิดว่าเติมล่วงหน้าสัก10 เดือน <laughs> อะไรแบบนี้นะให้คุณคิดซะว่าเติมล่วงหน้าสัก10 เดือนใช้เดือนละพันเพราะว่า cash เนี่ยไม่มีใครมาบังคับให้คุณใช้นะเพราะฉะนั้นคุณก็แบ่งใช้เดือนละพันเดือนละพันเดือนละพันก็สามารถทำได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครลำบากจริงๆนะไม่ได้จริงๆนะช่วงนี้อะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องก็ได้นะเพราะว่าเอาจริงๆมันแค่ costume นะครับแล้วผล EXP 3% เนี่ยผมบอกเลยว่าน้อยมากครับถือว่าน้อยมากถ้าเทียบกับ EXP ที่เราจะได้รับจากมอนแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราหวังเพื่อที่จะเอา costume นี้มากกว่านะเพราะฉะนั้นใครที่ลำบากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันเนี้ยไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะครับอันนี้ไม่ต้องซีเรียสเนาะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องรีบหามันมานะฮะหรือว่าแม้กระทั่งว่ามีเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยให้เราเก่งขึ้นอะไรนะหรือใครอยากจะได้จริงๆนะครับก็สามารถที่จะไปหาซื้อต่อจากคนที่เขาไปเติมโปรโมชั่นนี้มาแล้วก็เอามาขายต่อก็ได้นะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะราคาเท่าไหร่รวมถึงเจ้าโปรแรกด้วยนะฮะที่ได้หมวกปีโกกับยา buff อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถ้ามีอะไรเดลได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะไปขอซื้อต่อจากเขาก็ได้เช่นกันนะถ้าเกิดว่ามันเดลได้นะฮะเดี๋ยวยังไงรอดู Official อีกทีหนึ่งว่าเดลได้ไหมนะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องในเกมกันบ้างนะครับผมในช่วงแรกเขาก็ได้เชิญคุณแอสซิ่งมานะซึ่งคนนี้นี่บอกเลยว่าเป็นสตรีมเมอร์สายโจรที่โหดมากๆเลยนะครับผมซึ่งคุณแอสซิ่งนะครับก็ได้ถามทีมงานไป 2 คำถามที่น่าสนใจนะที่เราเอามาสรุปในวันนี้นะครับคำถามแรกเลยนะครับก็คือการเปลี่ยนอาชีพเนี่ยจะต้องรอคิวไหมอะไรแบบนี้นะทีมงานเขาก็ตอบกลับมาว่าการเปลี่ยนอาชีพที่ต้องรอคิวเนี่ยเราจะหาทางแก้แน่นอนนะครับจะไม่ได้ปล่อยให้เปลี่ยนไปตามเวรตามกรรมแน่นอนนะครับเขาจะหาวิธีแก้แต่ว่าตอนนี้เขากำลังประชุมหาข้อมูลอยู่ว่าสรุปแล้วเนี่ยจะเอายังไงดีนะครับซึ่งเขาบอกว่ายังไงก็คือไม่ปล่อยให้เปลี่ยนไปตามคิวปกติแน่นอนเพราะไม่งั้นรอกันนานแน่ๆเลยนะฮะเดี๋ยวเขาได้ข้อสรุปแล้วเดี๋ยวเขาคงบอกออกมาตอนเกมเปิดนะครับและคำถามข้อที่2นะครับก็คือ bug dungeon ต่างๆนะครับจะได้รับการแก้ไขหรือไม่นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยใน CBT น่าจะเห็นหลายๆคนเนี่ยทำ bug ดันปลาหมึกเพื่อเก็บเลเวลกันแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้ทีมงานก็บอกว่าได้รับทราบปัญหาแล้วและจะมีการแก้ไขแน่นอนนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ทีมงานก็กำลังรวบรวมข้อมูลแล้วก็แก้ไขอยู่ซึ่งคิดว่าน่าจะทันเซิร์ฟเปิดนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นช่วงทีมงานตอบคำถามผู้เล่นนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นส่วนรายละเอียดในเกมนะครับว่าเกมมีอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะมาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะครับ Dungeon Ghost Palace นะครับที่เอาไว้ทำอาวุธธนาทอสทีมงานบอกว่ายังไม่มีใน patch นี้นะครับแต่เดี๋ยวจะอยู่ในอัปเดตหน้าเลยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้ามีอัปเดตแรกเนี่ย dungeon เนี้ยก็จะเข้ามาทันทีเลย และเหรียญโมรานะฮะสามารถแลกได้ที่ตู้แมวเลยนะครับผมเผื่อใครไม่ทราบนะอธิบายสั้นๆนะครับเหรียญโมราเนี่ยก็คือคล้ายๆกับว่าเราเนี่ยเอามะละกอนะครับผมซึ่งเป็นของ cash เนี่ยไปแลกที่ตู้ได้นะครับแล้วมันจะออกมาเป็นเหรียญโมรา หรือว่าเราจะทำ quest เมืองโมราเพื่อให้ได้เหรียญนี้มาก็ได้เช่นกันนะฮะโดยที่เหรียญโมราเนี่ยทำอะไรได้บ้างเนี่ยอันนี้ส่วนตัวผมรู้ไม่เยอะจริงๆนะครับผมแต่หนึ่งสิ่งที่ผมมั่นใจว่ามันทำได้แน่ๆเลยนะครับก็คือการแลกเซ็ต White Wing ได้ 2 ชิ้นนะครับผมซึ่งก็คือส่วนผ้าคลุมกับรองเท้า White Wing นะเซ็ต White Wing เนี่ยหลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับว่ามันทำอย่างไรได้บ้างนะครับก็บอกเลยว่า 2 ชิ้นนี้นะครับก็คือผ้าคลุมกับรองเท้าเนี่ยมาแลกโดยการใช้เหรียญโมรานะอย่างที่บอกเลยจะใช้มะละกอแลกเลยก็ได้เป็นของ cash หรือว่าจะทำ quest เมืองโมราเพื่อรอเอาเหรียญโมราก็ได้เช่นกันนะครับในส่วนเสื้อและก็ประดับของ White Wing นะครับผมเสื้อจะ drop จาก monster อนูบิสนะครับอันนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะที่อยู่ในสฟิงค์นั่นแหละครับผมและก็ประดับนะครับจะ drop จากเจ้ามังกรบลูอซิดัสแล้วก็โกอซิดัสนะอันนี้หลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะเดี๋ยวคิดว่าจะทำคลิปสอนแบบละเอียดออกมาอีกทีหนึ่งนะอันนี้ใครที่ฟังตรงนี้แล้วเข้าใจเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปแลกได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครไม่เข้าใจเดี๋ยวมีคลิปครับไม่ต้องห่วงจ้ะขวดเปล่านะครับ Empty Bottle นะมีขายนะครับแต่ว่าใน CBT หลายๆคนคงจะไม่เจอใช่ไหมฮะเขาบอกว่ามีขายที่เดียวครับก็คือ NPC ขายยาเมืองโคโมโดนั่นเองนะเมืองโคโมโดก็ warp จากมอร็อกไปได้นะแล้วไปที่หา NPC ขายยาก็จะมีขวด Empty Bottle ขายเลยครับไม่ต้องไปล่ามอนแล้วนะฮะและยืนยันแล้วนะครับผมระบบปาร์ตี้โบนัสที่ได้รับ EXP นะครับจะยังมีตลอดไปเลยนะครับไม่ได้มาเป็นกิจกรรมแล้วนะเพราะฉะนั้นเก็บเลเวลเป็นปาร์ตี้นะครับจะเร็วกว่ามากเลยถ้าคุณตี้ 12 คนเนี่ยคุณจะได้รับ EXP จาก monster สูงถึง 320%เลยนะครับพูดง่ายๆถ้าคุณตี้กัน 12 คนเนี่ยเหมือนคุณเก็บเลเวลคูณ 300 ตลอดเวลาเลยนะ 300%เลยนะฮะและทีมงานก็ confirm มาด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่อง skill นะครับผม skill trap ของ Hunter ยังคงไม่มีระยะเวลาร่ายนะครับเดี๋ยวในอนาคตจะมีเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีการปรับ balance skill ครั้งใหญ่แต่ว่ามันอยู่ในอนาคตอันไกลนะฮะไม่ต้องตกใจนะฮะเดี๋ยวจะมีการปรับ balance skill หลายๆอาชีพเลยนะครับซึ่ง Hunter ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่จะมีระยะเวลาร่ายเพิ่มมาในการเล่นสาย trap นะครับแต่ย้ำอีกทีว่ามันอีกนานนะฮะและ skill อโดรามัสของ Archbishop นะครับเป็น skill ที่แรงมากๆเลย ยังคงเป็น skill เดี่ยวอยู่นะครับยังไม่ใช่ skill หมู่อันนี้ก็ต้องรอปรับ balance เมื่อกี้เหมือนกันนะครับและ skill นะครับผม auto spell นะครับของ Shadow Chaser ที่เป็นคลาส3ของ Rogue นะครับอันเนี้ยจะใช้ธนูเพื่อออก auto spell ไม่ได้นะครับต้องมีดเท่านั้นนะนี่ทีมงานก็ confirm มาเช่นกันนะครับและยาปลา Alchemist กับยา Assassin นะครับจะไม่มีขายนะครับแต่ทีมงานบอกว่าถ้าเกิดว่ามีคนเรียกร้องเข้ามาเยอะๆเนี่ยก็อาจจะนำมาขายได้นะครับผมอันนี้คือเขาบอกว่าเขาต้องฟังเสียงผู้เล่นนะว่ามีคนอยากให้ขายเยอะไหม มีคนอยากให้ไม่ขายเยอะไหมแล้วเดี๋ยวเขาจะตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าแรกๆอ่ะไม่มีแน่นอนนะฮะต่อมานะครับผมเป็นช่วงตอบคำถามจาก GM นะครับโดยที่ GM วันนี้เขาจะมาพูดเรื่องของการแจ้งลงโทษนะครับคนแจมคน loot นะครับผมรวมถึงเรื่องของการใช้ skill กลั่นแกล้งอะไรกันแบบนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูหัวข้อกันเลยนะครับผมโดยที่เปิดมา GM เขาก็บอกเลยนะครับว่าวันที่เกมเปิดนะครับจะมีทีมงาน GM เนี่ยกระจายออกไปตรวจสอบผู้เล่นใช้โปรแกรมช่วยเล่นหรือว่าบอทหรือว่าพวกโปรต่างๆนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่เจอ GM เนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะแถมบอกว่าขอ ABGM ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ GM นะครับจะไม่ขอ password ผู้เล่นเด็ดขาดเลยเพราะฉะนั้นถ้ามีใครซิปมาบอกว่าเอ้ยคุณได้รับรางวัลกิจกรรมหรือตัวละครคุณต้องมีการตรวจสอบขอ ID กับ password อะไรอย่างนี้หน่อยก็ให้คิดไว้เลยว่าตัวปลอมแน่นอนนะครับและสามารถ save ภาพส่งเรื่องให้ GM ได้เลยนะครับมาเข้าเรื่องหัวข้อการแจมกันเลยดีกว่านะอย่างที่ live stream ที่เก่าๆที่เราได้พูดไปนะฮะว่าจะมีการลงโทษคนแจมคน loot ใช่ไหมฮะวันนี้เขาก็ได้ออกมาอธิบายให้ละเอียดขึ้นนะครับโดยที่เกมจะมีระบบ replay นะครับที่เราสามารถอัดไปเล่นไปได้แล้วก็เราสามารถใช้ตรงนี้เป็นหลักฐานในการที่จะส่งแบนได้อันนี้ถ้าใครยังไม่ดูลองย้อนไปดูได้นะใน live stream เก่าๆของเรานะสรุป live stream Gravity นะครับโดยที่ตรงนี้นะครับทีมงานเขาก็ได้บอกแล้วว่าการอัด replay ตรงนี้นะครับจะต้องมีความยาวไม่น้อยกว่า 2 นาทีนะครับแล้วก็ไม่เกิน 5 นาทีได้ก็จะดีนะเพราะว่าถ้าเกิดมันยาวไปบางทีเขาอาจจะตรวจสอบได้ไม่ละเอียดนะครับส่วนถ้ามันน้อยกว่า 2 นาทีไป GM เขาอาจจะตรวจสอบหาต้นสายปลายเหตุไม่ได้ว่าเอ้ยมันเกิดอะไรกันขึ้นแล้วอาจจะดูเจตนาและพิจารณาไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเวลาจะต้องอยู่เป็นช่วงประมาณนี้นะครับโดยที่ถ้าเกิดว่าใครอัดมายาวกว่านั้นนะครับ GM เขาก็บอกว่าสามารถที่จะเปิด replay นะครับคือเปิดเองนี่แหละแล้วก็ใช้โปรแกรมนอกเนี่ยอัดวิดีโอ replay จอเราเนี่ยซ้ำอีกรอบหนึ่งได้นะเพื่อให้มันอยู่ในช่วงเวลาที่เราต้องการแล้วจึงค่อยส่งไปที่ GM ก็ได้เช่นกันนะครับทีนี้มาลงรายละเอียดกันดีกว่านะครับว่า monster อะไรที่แจ้งได้บ้างนะครับก็ GM เขาแบ่งออกมาเป็น 4 ประเภท monster ด้วยกันนะครับ 1. monster ธรรมดานะครับที่เกิดในเกมนะครับอันนี้ใครตีก่อนถือว่าได้นะครับใครมาตีที่หลังก็ถือว่าเป็นการแจมก็สามารถที่จะอัดวิดีโอส่งได้นะฮะ monster ประเภทที่ 2 คือ monster ที่ GM เสกขึ้นมาเพื่อกิจกรรมบางอย่างครับอันนี้ให้รอฟังประกาศเองนะครับว่าจะแจมได้ไหมหรือแจมไม่ได้นะครับแล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือ monster กิจกรรมจะมี monster ที่มีอีเวนต์ต่างๆที่อัปเดตมาให้เราตีบางทีก็มีน้อยบางทีก็มีมากอันนี้ก็ให้อ่านในกิจกรรมครับว่าอนุญาตให้แจมได้ไหมนะครับและอย่างสุดท้ายเลยนะครับก็คือบอส monster นะครับซึ่งบอส monster เนี่ย GM ก็ได้อธิบายมาอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าสามารถแจมกันได้อย่างอิสระนะครับเพราะว่าบอส monster เนี่ยทุกคนก็ต้องล่าอยู่แล้วนะครับทีนี้เขาก็ลงลึกไปถึงเรื่องของการใช้ skill ในการแย่งชิงบอสกันด้วยเขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะใช้ skill อะไรก็ตาม GM จะไม่เข้าไปยุ่งในส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถใช้ทุก skill ได้เลยจะ land จะ ice wall หรือว่าชนแก้วก็ได้เช่นกันนะครับผมสามารถใช้ได้เลย GM จะไม่เข้าไปยุ่งในส่วนนี้นะสามารถที่จะ ล่าบอสเพื่อแย่งชิงกันได้เต็มที่เลย แต่ว่ามีอยู่หนึ่ง skill ที่เขายกเว้นก็คือ Warp Portal หรือการเปิดวาร์ปนะครับ ถ้าคุณเปิดวาร์ปดักที่หน้าวาร์ปให้คนอื่นเข้าวาร์ปจาก map มาอีก map หนึ่งแล้วตกเข้าวาร์ปไป map อื่นทันที แบบนี้สามารถแจ้งแบนได้เพราะถือเป็นการกลั่นแกล้งกัน ไม่จำเป็นต้องเป็น map บอสนะครับ map ไหนที่มีคนทำแบบนี้ ก็สามารถที่จะแจ้งแบนได้ทันทีเลยนะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของพื้นที่รอบๆ NPC นะครับในช่วง CPT ที่ผ่านมาอาจจะมีผู้เล่นบางคนไปตั้งห้องใกล้ NPC เช่นคาฟ่าหรือว่า NPC ซื้อของขายของที่เราจำเป็นต้องหาให้เจอนะผู้เล่นใหม่บางคนอาจจะหาไม่เจออะไรแบบนี้ GM เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามีใครนะครับไปตั้งห้องหรือว่าตั้งร้านค้านะครับใกล้ๆ NPC ไม่ว่าตัวใดก็ตามนะแล้ว GM พบเห็นนะครับเขาจะสามารถที่จะบังคับนะครับให้ตัวละครตัวนั้นนะครับออกจากเกมได้ทันทีเลย เพื่อให้พื้นที่ตรงนั้นโล่งที่สุดเพื่อให้ผู้เล่นใหม่สามารถหา NPC ได้เจอนั่นเองนะครับผมและถ้าเกิดว่ามีการกระทำซ้ำๆก็อาจจะมีเพิ่มบทลงโทษได้ในอนาคตเช่นกันครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับสรุป EP 8 นะฮะยังไงฝาก EP 9 ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปออก live stream Gravity เป็นครั้งที่ 2 นะฮะแล้วย้ำกันอีกทีว่าผมมีเซอร์ไพรส์ให้คนดูแน่นอนเลยนะครับ ถ้าใครเก็บเลเวลอยู่วันนั้นนะครับเพราะมันคือวันเซิร์ฟเปิดใช่ไหมเปิดครึ่งจอมาทักทายกันหน่อยนะครับ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยนะครับ หรือใครจะแชร์ให้เพื่อนดูผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย